สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORN นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนสีและขนาดของอีโมจินะฮะในส่วนของ Messenger นั่นเอง เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Messenger ครับ แล้วลงมาที่ในส่วนของสติกเกอร์ครับ นี่ครับมันจะมีสติกเกอร์ มีภาพ GIF แล้วก็อีโมจินะฮะเราก็เลือกอีโมจิเนาะนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในส่วนนี้นะครับ รูปสัญลักษณ์ I love you นั่นเองอ่าเวลาส่งปกติเราก็ติ๊กเข้าไปครับปึ๊บ แล้วก็ส่ง ปึ๊บ อ่า คราวนี้ผมจะเปลี่ยนสีและขนาดนะครับ ก็ตัวเดิมนี้ฮะตรง I love you ตรงนี้ ให้คุณผู้ชมแตะค้างไว้ก่อนครับ ประมาณครึ่งวินะครับ ตรงเนี้ยตัวเนี้ย แตะค้างประมาณครึ่งวิ ผมจะใช้นิ้วแตะค้างนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ มันจะมี รูปนะครับสีให้เราเลือกนั่นเองนะครับ รูปเดิมแต่เป็นเปลี่ยนสีใหม่ คราวนี้เราจะเอาสีขาวตรงนี้ครับ ผมจะกดประมาณครึ่งวินะครับ เพื่อให้มันเปลี่ยนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตรงนี้นะครับผมจะกดค้างประมาณครึ่งวิ อ่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะใหญ่กว่าเดิมแล้วนะครับ โอเค ต่อไปผมจะเปลี่ยนสีใหม่แล้ว ให้มันใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็กดไปกดค้างไว้ประมาณหนึ่งวินั่นเองนะครับ ปึ๊บ มานะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองใหม่ ทดสอบใหม่ครั้งหนึ่งคราวนี้เอาเป็นรูปไหนดี เอาอะนะครับ ตรงนี้กัน นะครับ รูปพนมมือ ปกติเราก็ส่งไปแล้ว คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ส่ง ปุ๊บ อ่านะครับ ต่อไปผมจะกดค้างไว้ประมาณครึ่งวินะครับ อ่านะฮะก็จะได้ นะครับ รูปพนมมือนะครับ หลายสีนะครับ ผมจะทำการ ตอนนี้มันเป็นปกติอยู่ใช่ไหมครับ รูปพนมมือ ผมจะใช้อันนี้นะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ค้างไว้ประมาณครึ่งวิครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น โอเค ต่อไปผมจะเปลี่ยนสีใหม่แล้วปรับให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ ประมาณหนึ่งวินะฮะ คราวนี้ประมาณหนึ่งวิค้างไว้ แตะค้าง ป๊าดนี่ครับคุณผู้ชมแน่นะครับ เดี๋ยวลงก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ มันจะมีสามไซส์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีเปลี่ยนสีและขนาดของ อีโมจิ ใน Messenger นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากมีข้อสงสัยก็ส่งมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Nae THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ